สีมาแล้วเพื่อนสวยมากทุกคน นี่ตอนกลางคืนนะฮะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแบบทางอ้อมเลยนี่ ตัวนี้เป็นพวงน้ำเงินครับ โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้โหสวยมาก กราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้ครับทุกคน ผมเซอร์ไพรส์มากเลยครับอยู่ดีๆครับมี FC ผมท่านหนึ่งครับน่ารักมากเลยครับบอกว่าคุณอันครับเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวหาที่เชียงรายแต่ก่อนที่ผมจะไปหาผมมีของจะให้ครับส่งปลาพวงมาให้ผมเลี้ยงทุกคนนี่แล้วก็ของเพิ่งมาถึงครับผมนี่ตกใจมากเขาชื่อว่าคมสันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ Facebook ให้นะครับนี่เจ้าของปลาพวงนะครับก็คนนี้เลยครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสอบถามแกได้แกบอกแกเพาะเองนะครับ ของมาถึงแล้วนะครับ พอดีผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านไปธุระมาครับเพื่อนๆแล้วก็ เมื่อกี้พี่ผมรับของให้เนาะแกบอกว่าพี่เขาใส่ถุงน้ำแข็งมานะครับน่าจะเป็นถุงนี้เป็นถุงเย็นนะแล้วก็อันนี้คือแบบผมกำลังมาเปิดแล้วเช็คปลาเลยทุกคน โอ้โห ไซส์12 นิ้วปลาพวงน้ำเงินครับ โอ้ แข็งแรงดีเฮ้ยอันนี้พวงทองหรือพวงน้ำเงินเนี่ย สวยนะเนี่ยตัวใหญ่มากโอ้โหทุกคน โอ้ย นี่คือปลาที่ผมอยากได้ที่สุดในชีวิตผมเลย ที่เป็นสายอ่างนะผมอยากได้มากกว่าปลาคาร์ฟอีกแต่เดี๋ยวผมจะปล่อยอีกบ่อหนึ่งครับผมฝากไว้นี่ก่อน แล้วก็ ตัวที่สองอันนี้อะไร เฮ้ย นี่พวงอะไรชมพูเหรอ เฮ้ยสองตัวนี้อันนี้พวงทองเนี่ยเลย หุยอันนี้สีออกทองเลยนะ คือคนละทรงอ่ะ เดี๋ยวก่อน ไอ้ยาวๆเนี่ยน้ำเงิน ไอ้เนี่ยน่าจะทอง เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยไว้ในบ่อกระจกทุกคนเดี๋ยวผมเอาลอยไว้ก่อน นี่ฮะอันนี้คือบ่อที่ผมจะปล่อย นี่ทุกคน เป็นบ่อ ปลาติดกระจกนะครับเป็นบ่อปลาติดกระจกของผมในบ่อเนี่ยผมเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้แล้วก็พวกปลาตะเพียนไว้ครับเดี๋ยวผมจะลอยปลาไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนเนาะตอนนี้ก็เวลา6 โมงเอ้ย4 โมง 16:02 น.เดี๋ยวผมจะลอยปลาไปสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยปลาไปพร้อมๆกันทุกคนตอนนี้ปลาของคึกมากโอ้โหอันนี้พวงทองแน่เลย ว้าวในถุงยังไม่หมดเอ้ยในกล่องยังไม่หมดเดี๋ยวขอดูก่อน นี่เราเอามาโชว์ที่ ATC Farm นะครับ เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆนี่ไงมีอีกถุงนึง เฮ้ยอันนี้ก็พวงน้ำเงินเหรอ พวงทอง นี่ตัวใหญ่เหมือนกัน2 วันอ่ะเดินทางมาครับ นี่เอาร้อยแบบนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันเดี๋ยวตอนปล่อยเดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีแล้วยังไม่หมดทุกคน นี่มาดู อันนี้ว้าวสุด ลูกปลาครับ กี่ตัวเนี่ยเป็นร้อยถึงไหม
โอ้โห
เฮ้ยหลายตัวนะ
ปลาพวงนั่นเหรอ
ใช่ นี่คือลูกปลาพวงครับ2โอ้ยน่าจะประมาณสัก20ตัวครับ โอ้โคตรจ้าบเลยนี่มีลูกปลาพวงมาด้วยทุกคน โคตรดีใจเลยอ่ะเอาจริง กี่ถุงอ่ะอ๋ออันนี้น่าจะถุงน้ำแข็ง ตอนแรกคิดว่าถุงนี้ถุงน้ำแข็งนะดียกมาดูนะฮะโอ้โหพี่เขาส่งให้เรามาเป็น ตัวใหญ่4ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเล็ก1ตัวตัวเล็กเดี๋ยวผมจะต้องแยกเลี้ยงเพราะว่าไซส์มันเป็นไซส์แบบอาหารปลาได้เลยครับนี่ไซส์เล็กมากนะครับเดี๋ยวเราเอาไปอนุบาลตู้ใหญ่ๆกันแล้วก็ ตอนนี้ครับเพื่อนๆนี่ผมมาจัดแสดงที่ ATC Farm Thailand นะครับตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่ของผมนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเนาะเพื่อนๆสามารถค้นว่า ATC Farm Thailand นะครับซึ่งคาเฟ่ตรงนี้ก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟนะฮะบ่อปลาพวงนะฮะบ่อปลาพวงมาแล้วนะครับแล้วก็ ปลามังกรห้องจัดแสดงปลาอยู่ด้านหลังอุโมงค์ต้นไม้เต่าฟาร์มปลาหางนกยุงรวมกันเยอะแยะมากมายแล้วก็กระต่ายอีกนะครับโอ้โหที่ฟาร์มผมนี่เป็นสวนสัตว์เล็กๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรารอสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมจะมาปล่อยปลาเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ตู้ปลาตัวเล็กก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับ ทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราก็ พักปลานะครับมาครบ30 นาทีละเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดู top view ของปลาพวงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาใส่ถังก่อนเดี๋ยวเรามาดู top view กัน อึ๊บ มาดูกันเดี๋ยวเราจะแกะใส่ถังแล้วก็ปล่อยลงอ่างทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามันนานละนะครับ ถึงเวลาละ แกะไม่ได้เลยมัดโคตรแน่นเลย ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแบบทางอ้อมเลยนี่ ตัวนี้เป็นพวงน้ำเงินครับ โคตรสวยเลย โอ้โหสวยมาก พวงนี่ชอบน้ำเย็นนะ นี่สีเขายังไม่ขึ้นเพราะว่าเขาเดินทางมาไกลครับต้องให้เขาแบบอุ้ยน้ำเงินแล้วออกเกล็ดทองทองเลยโคตรสวยเลยอะ เขาเดินทางมาไกลเนาะตัวนี้เป็นพวงน้ำเงินคีบออกเป็นน้ำเงินเลย เดี๋ยวผมจะเอาไปที่สว่างนี้หน่อยดีกว่า ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตัวนี้อ่ะ อันนี้พวง ตัวนี้น่าจะทองตัวนี้น่าจะพวงทอง พวงน้ำเงินอ่ะคีบเขาจะน้ำเงินเลยครับ อันนี้น่าจะน้ำเงินเหมือนกัน แต่อันนี้ดูช็อตหน่อยนะเดี๋ยวช่างกล้องขยับไปนะเดี๋ยวเราจะ ให้ดูสีแบบ ใกล้ชิดใกล้ๆนะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวรอน้ำนิ่งแป๊บนึง นี่ อันนี้คือสีปลาพวงครับ ปลาพวงนะครับเขาจะมีแถบแบบขั้นด้านข้างด้วยนะเป็นแถบออกเป็นสีดำๆนะเนี่ยจะมีแถบแบบนี้ครับแล้วก็เกล็ดเขาจะสวยมากเดี๋ยวเราฟอร์มเขาเนี่ยฟอร์มเขาแบบสักพักหนึ่งตัวนี้ short body นี่ โอ้โหได้ตัว short มาตัวหนึ่งแต่ผมสังเกตแล้วทำไมหลังมันอ่านถ้าตัว short อะหลังจะอ่านขึ้นมา ดูแล้วพวงน้ำเงินทั้งหมดเลยครับทุกคน แต่ตัวเนี้ยไม่แน่ใจเพราะว่าเกล็ดตัวนี้ออกทองทองนี่ ตัวนี้อาจจะเป็นพวงทองนะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของปลาก่อนแต่นี้น้ำเงิน 100% ครับขึ้นหัวแบบนี้หัวน้ำเงินคีบน้ำเงิน12 นิ้ว ตัวนี้นะครับตั้งแต่ปากถึงปลายหาง12 นิ้วสวยมาก ขอจับเป็นบุญมือหน่อย นี่อันนี้แบบ โคตรดีใจเลยทุกคน นี่ฮะ ว้าวมาก โอเคเดี๋ยวเราไปปล่อยน้องปลาเลยครับเดี๋ยวมันจะเป็นแบบติดมือเกิน น้ำในบ่อใสมากนะทุกคนเดี๋ยวผมจะดำน้ำให้ดูด้วยนะครับ โอเคตัวที่หนึ่งครับ นี่ครับโอ้ยรุดมือไม่ทันนะครับ ตัวที่หนึ่งไม่ทันแก้มือตัวที่สองครับผมไม่อยากจับแรง ตัวที่สองครับทุกคนโอ้ไม่ทัน ตัวที่สาม ลื่นว่ะที่ไม่ทันเพราะมันลื่นครับ นี่ครับสวยมากดูครับตัวนี้ทอง ตัวนี้ออกทองแต่จริงๆไม่แน่ใจอ่ะตัวเนี้ยเพราะว่ามันถอดสีเนาะเนี่ย ตัวนี้แน่ทองครับด้านข้างนี่คือแบบทองเลยนี่ โอเคตัวที่สามไปละ แล้วตัวสุดท้ายตัวจิ๋วดูด้านข้างก่อน ตัวนี้ก็น่าจะ ทองเนี่ยนี่ฮะหูไม่มีส่วนไหนที่เป็นสีน้ำเงินนะยังไม่เห็นจริงๆถ้าน้ำเงินไซส์นี่น่าจะเริ่มมีสีละตัวนี้น่าจะโอ้ โอเคไปหนู นี่ฮะปล่อย โอเค นี่ก็เป็นบ่อปลาพวงนะครับของผม เดี๋ยวไว้จะ ดำน้ำให้ดูจริงๆเราสามารถดูผ่านกระจกตรงนี้ได้นะแต่ผมยังไม่ได้ขัดกระจกเนี่ย มันก็เลยแบบ ต้องรอตอนน้ำใสๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดำน้ำให้ดูก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อ4 เมตรนะครับบ่อเนี้ยยาว4 เมตรนะครับทุกคน กระจกนี่ยาว เกือบ2 เมตรอะเมตร80นะจริงๆมัน2 เมตรนะกระจกแค่นี้แล้วก็ มันมีการซับฝั่งเนี้ยประมาณ2 เมตร 20อะ ผมซับมาถึงตรงนี้เลยนะลองไปนะครับกระจกนี่บ่อที่สร้างมา2 ปีแล้วทุกคนแล้วก็แข็งแรงดีนะครับตอนนี้ปลาพวงผมก็ลงไปอยู่ในบ่อแล้วไปอยู่ตรงไหนละไม่แน่ใจออกข้างล่างครับข้างล่างเข้าฝูงกับตะเพียนเรียบร้อยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวเล็กกันต่อนะครับว่าผมพักไว้ในบ่อไหนครับทุกคนตามมาครับ ตอนนี้ครับทุกคนลูกปลาพวงของผมนะครับก็แช่ลอยถุงนะครับไว้ในตู้ปลา36 นิ้วเนาะที่ผมเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับตู้นี้นะฮะผมก็ จะมีระบบออกซิเจนนะครับแล้วก็ลูกปลานะครับอยู่ในตู้เดี๋ยวออกซิเจนผมยังไม่ได้เปิดเนาะอีกสักแป๊บเดี๋ยวผมจะเปิดออกให้ทำงานนะครับก็ ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆปลาพวงของเรานะครับที่อยู่ในตู้นี้นะครับก็คิดว่าต้องใช้ตู้ประมาณนี้แหละในการขุนนะเดี๋ยวผมจะปล่อยปลาลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรครับตู้ปลานะครับ36กับลูกปลาขนาด1เซนประมาณ30ตัวนะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับนี่ออกซิเจนผมมันไปรันอยู่ตู้บนเยอะไปหน่อยเดี๋ยวเราต้องแก้ก่อนนะครับ ให้มันมาแรงตู้ล่างนะครับโอเค ก็แป๊บนึงนะทุกคน ตอนนี้ครับทุกคนผมก็เปิดออกซิเจนแล้วนะครับสำหรับตู้ปลาตู้นี้นะครับก็จะปล่อยลูกปลาเลยนะฮะสำหรับปลาพวงเป็นปลาที่ชอบน้ำที่เคลื่อนไหวเนาะการใส่ออกซิเจนก็ช่วยได้นะครับแต่ว่าระบบปั๊มอะไรพวกนี้ผมจะยังไม่ ใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดลูกปลานะครับก็เลยต้องใช้เป็นตัว ปั๊มลมอย่างเดียวเลยนะครับปั๊มออกซิเจนอย่างเดียวนะครับเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในตู้เนี่ยผมยังเคลียร์ก้นอ่างไม่ดีเป็นตู้ปลาเก่าของปลากั้งผมนะครับแล้วปลากั้งมันหมดละผมดูดเอาพวกน้ำเก่าออกไปแล้วก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดอีกที่นึงนะแต่ว่าอันนี้มันเร่งด่วนเนาะกี่ตัวเนี่ยผมขอนับหน่อยสิ1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 8 9 30 1 2 3 3 4 35ตัวทุกคนโอ้โห35ตัวผมจะตั้งใจอนุบาลให้ดีให้มากที่สุดนะครับสำหรับลูกปลาพวงเนาะปลาสายน้ำตกนะฮะโอเคทุกคนก็วันนี้ครับขอบคุณนะฮะFC ผมมากๆนะครับที่ส่งปลาพวงมาให้นะครับเป็นปลาที่ผมอยากได้ที่สุดแล้วล่ะก็สุดยอดเลยครับสวยงามมากๆคุ้มมากขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะเจ้าของปลาพวงนะที่ส่งมาให้ผมเนาะน้องปลื้มนะครับก็น้องปลื้ม อยู่จังหวัดไหนนะ
อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
อ๋อแม่ฮ่องสอนเอาอันอู้เหนือได้นี่
อู้เมืองได้ครับ
อ๋ออู้เมืองได้แม่ฮ่องสอนนี่อู้เหนือกันเนาะ
แม่นครับ
อ๋อปลาพวงที่อ่านได้มานี่ เป็นทรายนะครับ
เป็นปลาพวงน้ำเงินครับ
พวงน้ำเงิน
หรือแถมชื่อหนึ่งเปิ้นน่าจะฮ้องว่าปลาพวงน้ำเงินสารวินครับ
พวงน้ำเงินสารวินโอ้
แม่น
ทุกคนผมได้ปลาสารวินเนี่ยอีกแล้วที่บ้านผมตัวเดียวที่เป็นสารวินก็คือช่อนงูเห่าสารวินเฮ้ยตอนนี้ได้ปลาพวงสารวินมามันเลี้ยงยากกันนะไอ้ได้มาไอ้ก็ยังบ่เคยลองเลี้ยงตัวใหญ่อีกจ้ะ
เลี้ยงบ่ยากครับแต่ส่วนใหญ่นี่มันจะชอบกระโดดครับ
อ๋อ
แล้วก็อาหารเปิ้นกินได้เกือบทุกชนิดนะครับเปิ้นเป็นปลากินทั้งพืชแล้วก็เนื้อสัตว์
อ๋อ อ๋ออาหารปลาคาร์ฟอีกก็ได้กับอัน
อาหารปลาคาร์ฟได้หมดเลย
อ๋อถ้าลงบ่อนี่ก็สบายเลยดิบ่อนี่ก็มันก็จะอยู่ตั้งหลุมเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
เพราะว่าโดยธรรมชาติเปิ้นเป็นปลาปากถ้ำอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เปิ้นชอบ ซ่อนชอบหลบนะครับ
อ๋อเข้าใจละเฮ้ยดีมากเลยแล้วก็ตัวขายแต่มันก็ปลาพวงนี่ครับ
มีจำหน่ายอยู่ครับ
อ๋อที่บ้านเลี้ยงป่าอย่างพอนะอ่านถามหน่อยปุ๊บ
ที่บ้านนี่เริ่มแรกเลี้ยงปลาหางนกยูงมาก่อนครับ
นกยุงเอาก็เหมือนที่ฟ้าไม่อ่านเลย
แม่นครับ แม่นครับแล้วก็ค่อยขยับมาเป็นปลาแม่น้ำครับ
อ๋อ
เป็นพวกปลาลำธารปลาตู้ไม้น้ำแล้วก็ปลาบ่อครับ
อ๋อ แล้วก็ติดตามเพิ่มเนี่ยถ้าอยากแบบแฟนคลับไปอ่านอยากจะเข้าไปติดตามที่ใดของนะครับ
ติดตามที่ Facebook ได้เลยครับ
อ๋อ
คมสันวัฒนพรครับ
คมสันพัฒนาเฟซติดทักมาหากันได้ไหมเนาะ
แม่น
อ๋อก็น้องปื้มทักมาหาผมก่อนตอนแรกอะปื้มจะมารับ red ear นะวันเนี้ย
ใช่
ตาดำตอนแรก คุยกับปื้มเมื่อกี้แล้วว่ามาเที่ยวเชียงรายเหรอแล้วก็ปื้มบอกอะไรนะตั้งใจมานี่เลยมันนะ
ตั้งใจมานี่โดยเฉพาะ
อ๋อน้องจะเอาปลาหางนกยูง red ear ตาดำของผมที่ผมพัฒนาไปต่อยอดน้องบอกจะทำแบบเป็นหูอะไรนะหู ribbon ด้วยใช่ไหม
หู ribbon fin แล้วก็เป็น short body
อ๋อแล้วปื้มส่งออกเลยมันนะครับ
ส่งออก
แล้วปลาพวงเนี่ยใครอยากจะได้เนาะก็ ทักหาปื้มได้เดี๋ยววันหน้าถ้าผมดิวกับปื้มบ่อยๆนะผมอาจจะรับปลาพวงปื้ม มาโชว์ที่ฟาร์มเอามาขายด้วยอะไรเงี้ยครับก็วันนี้เหนื่อยไหมเดินทางมาเนี่ยกี่กิโลนะแม่ฮ่องสอนมาเชียงรายนะ
เมืองสำเชียงรายร่วมเกือบ700กิโล
โอ้โหขี่รถเครื่องมาครับทุกคนเอารถเครื่องมากะ
เอารถเครื่องมา
ใจนายมันได้จริงๆผมนี่ขี่ไปหน้าปากซอยขี้เกียจแล้วนะมอไซค์น่ะเดี๋ยววันหลังอาจจะปั่นรถทีไปเอาฮะ
ได้ <laughs> สัก
700 กิโล
3-4 วันพุ่นนะครับถึง
ไอ้เขาแวะนอนแต่มูฮันของกา โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนนะขอบคุณจะนะครับน้องเบา
ครับขอบคุณครับ
โอ้เดี๋ยวอาจจะดูแลอย่างนี้แล้วไอ้ตัวน้อยเนี่ยขอถามเห็นหน่อยมัน กินอาหารผงอาหารเม็ดอย่างนี้ได้เลยยังครับเตรียมมา
ปรับพวงที่จำหน่ายออกไปเป็นไซส์ขนาด 0.1 0.7 เซน
อ่า
จนถึง 1 นิ้วนะครับ
ครับ
สามารถกินอาหารเม็ดได้นะครับ เพราะว่าพื้นฐานเขาก็เป็นอาร์ทีเมียเริ่มแรก3
อ๋อ
วันแรกครับ
อ๋อที่เหลือ
แล้วก็ฝึกอาหารผงอาหารปั้นเลย
อ๋อโอเคงั้นสบายเลยเขาก็คืออาหารผง โอเควันนี้ก็ได้ปลาพวงมาแล้วทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนมากนะฮะตอนแรกคิดว่าน้องเขาจะส่งปลามาให้แล้วก็เจ้าตัวไม่ได้มาที่ไหนได้เจ้าตัวทักมาเดี๋ยวผมจะไปซื้อปลาหางนกยูงพี่อั๋นก็วันนี้ก็ประทับใจนะครับน้องน่ารักมากแล้วก็คุยดีมากความรู้เรื่องปลาแน่นมากเมื่อกี้ก็คุยกันมาพอสมควรแล้วแหละนะครับก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะปื้ม
ครับ
ถึงบ้านแล้วก็ทักบอกพี่อั๋นด้วย
ได้ครับ
ไม่ใช่หรอกอยากถ่ายอยากเห็นปลาที่บ้านเรา
ได้
ถ่ายให้พี่อั๋นดูด้วย
ได้เลย
โอเคครับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ทุกคนครับมาดูพฤติกรรมตอนกลางคืนนะครับของปลาพวงนะครับ หลังจากที่ผมได้เขามา1วันนะครับเพื่อนๆก็ ผมได้ลองเลี้ยงดูก็ สวยจริงๆนะครับสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นพวงสารวินนะครับ เพื่อนๆก็เป็นพวงน้ำเงินเลยครับ สวยแบบสุดๆ ถ้าเราฟอร์มเขาแบบดีๆเนาะแล้วก็ถ้าบ่อนะครับ มันโดนแสงแบบแสงแดดช่วยเล่นนะผมว่าสีปลาพวงน่าจะมาเร็วมากครับลายเขาแบบโอ้โห ลายแบบชัดเจนมากครับสำหรับตัวใหญ่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆในบ่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ขุนตัวเล็กก่อนนะครับขุนปลาพวงตัวเล็กให้มันโตเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นบ่อปลาพวงนะครับ แล้วก็พวกปลาตะเพียนพวกนี้ก็จะเอาออกทั้งหมดนะครับ สวยมากครับนี่ตัวเล็กตัวนี้สวยตัวนี้ short body นะครับตัวนี้เป็นตัวสั้นนะครับนี่ตัวนี้ short แบบ เจ้าของปลาบอกว่าตัวนี้ถ้าขุนดีๆจะสั้นเบอร์0ได้เลยครับก็คือจะแบบสั้นแบบสั้นเลยครับถ้าขุนเขาดีๆนะดังนั้นอ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าผมนะ เลี้ยงเฉพาะปลาพวงแล้วขุนอาหารเขาเลย ทำเป็นปลาสั้นเหรอครับเพื่อนๆทำเป็นปลาขุนแหละเขาจะสวยมากเลยครับนี่สำหรับเจ้าตัวเล็กเนี่ยพวงน้ำเงินตัวเนี้ยสีมาแล้วครับเพื่อนสวยมากทุกคน นี่ตอนกลางคืนนะครับ สวยมากๆเลยครับ โอ้โคตรสวยเลย ฟินเวอร์ทุกคนผมชอบมากเลยอ่ะ สวยมากครับนี่ โอ้ สุดครับเพื่อน สวยมาก โห ผมชอบมากเลยแบบพวงลายเท่มาก สวยมากสวยมากเจ้าเนี่ยสวยสุดละเจ้าตัวเล็กตัวเนี้ย โคตรสวยเลยทุกคน แล้วเขาก็น่าจะไม่รู้นะว่าผมตามเขาอยู่นะ อาจจะมีแบบรู้นิดๆแหละว่าเห็นแสงไฟอะ เนี่ยเทียบกับตะเพียนเทียบกับตัว ยี่สกอะไรพวกเนี้ยคือปลาพวงสวยกว่าเยอะเลยครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ก็สั้นครับ ตัวอีกตัวหนึ่ง เอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้กระมังสั้นเหรอ นี่ปลากระมังสั้นเหรอเพื่อน กระมังในบ่อผมนี่แหละ <laughs> ตอนแรกคิดว่าพวงสั้นนะครับเดี๋ยวนี่อันนี้แก้มช้ำนะทุกคนเนี่ยตัวข้างล่างตะเพียนนะครับนี่ มาอยู่ด้วยกันเอาผมหลอนหมดนะฮะตัวนี้พวงจะมีแถบชัดกว่า พวง มีหลายบ่อครับบ่อนี้ก็รวมตะเพียนเลยฮะกระเหกระมัง แล้วก็ ยี่สกนวลจันทร์นะครับตะเพียนเงินตะเพียนทองมีหมดแล้วครับสำหรับบ่อเนี่ยมันรวมตะเพียนแล้วได้ตัวของปลาพวงมาอีกก็ตัวนี้ก็สั้นนี่ตัวนี้ก็สั้นหน่อย นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ก็สั้น ตัวนี้ก็สั้นครับ หรือว่าเราทำเป็นบ่อรวมตะเพียนไปเลยเพื่อน ถ้าทำเป็นบ่อรวมตะเพียนก็สวยนะ นี่ฮะตัวนี้ก็สวยมากครับโอ้โหสั้นแล้วก็ อวบอ่านมาก นะฮะตัวนี้สวยมากครับ อีกหนึ่งตัวเลยที่แบบชอบมากครับตัวนี้ โหโคตรสวยอะ สวยจัดเลยครับทุกคน ตัวนี้ว่ายวนท่อเนาะ นะฮะ โอเคประมาณนี้ตอนกลางคืน